การแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย นับเป็นหนึ่งในวาระแห่งชาติที่รัฐบาลได้เร่งแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดภายหลังจัดตั้งศูนย์บัญชาการการทำประมงผิดกฎหมาย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้ได้มีการจัดการควบคุมดูแลการทำประมงผิดกฎหมายได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก หรือ Port In Port Out ที่จัดตั้งขึ้น เพื่อควบคุมการออกเรือจับสัตว์น้ำของชาวประมง โดยตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการตรวจเรือก่อนออกทะเล ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันรวม หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ลำ จำนวนแรงงานทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก คน และจากนโยบายของรัฐบาลที่ได้หยิบยกให้ปัญหาการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจริงจัง โดยได้กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์และมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ให้ความสำคัญในทุกด้าน ทั้งการป้องกัน การดำเนินคดี และการคุ้มครองช่วยเหลือ และมีการลงพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครของพลเอกสิริชัยดิษฐกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อตรวจเยี่ยมและรับทราบข้อปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเลอย่างจริงจัง ตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นคุ้มครอง ป้องกัน ดูแลสิทธิแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในขณะนี้นะครับเรา นอกจากว่าการทำ ประมงผิดกฎหมายแล้วนะครับมันมีในเรื่องของการค้ามนุษย์เข้ามาด้วยนะครับซึ่ง กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีการกำชับนะครับ ในเจ้าหน้าที่ ทุกๆหน่วยนะครับเมื่อเช้านี้ก็ทางท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรนะครับก็ท่านก็ได้ มีการประชุมในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำเลยว่า ในเรื่องของการ ทำประมงผิดกฎหมายในเรื่องของการค้ามนุษย์นั้นจะต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจังเข้มงวดนะครับ
โดยในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครมีการตรวจเรือ สองร้อยห้าสิบหก ลำ ลูกจ้าง หกพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย มีนายจ้างที่กระทำผิดตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนเพียง สี่ ราย โดยได้รับแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต และรับทำงานโดยผิดเงื่อนไข มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สามสิบห้า คนขณะเดียวกันก็ยังไม่พบการกระทำผิดที่เข้าข่ายแรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด กระทรวงแรงงานยังคงเร่งดำเนินการตรวจสอบสภาพการจ้างและสภาพการทำงานจริงของทุกพื้นที่ ตลอดจนตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลอย่างเข้มงวด เพื่อขจัดการค้ามนุษย์ด้านแรงงานประมงทะเลให้หมดสิ้นไป เพื่อถือเป็นการคุ้มครองแรงงานทุกสัญชาติที่ทำงานในประเทศไทย ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน